สวัสดีค่ะทุกคน รีวิว ibis นะคะ Impact Arena เมืองทองธานีนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันเลยว่าสิ่งอำนวยความสะดวกมีอะไรบ้าง ชนิดของเตียงก็จะมีทั้งเตียงเดี่ยวและก็เตียงคู่นะคะ วันนี้เราใช้เตียงเดี่ยวนะคะ นี่ค่ะ ภายในก็จะมีเต้าปลั๊กเสียบนะคะ บนหัวเตียงนะคะ มีโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีน้ำให้นะคะ ตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะคะ แล้วก็เป็นทีวีนะจ๊ะ นี่ค่ะ ห้องพักก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกัน ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ ส่วนด้านหน้าห้องน้ำจะมีไดร์ให้ด้วยนะคะสำหรับท่านผู้หญิงนะคะ นี่ค่ะ แยกเป็นโซนเปียกโซนแห้งค่ะ อันนี้เป็นโซนเปียกนะจ๊ะ